ออกจากสถานีรถไฟเทนโนจิ เดินมาทาง ตะวันตก ออกประตูมา JR มากินอูด้งที่นี่ มีโซบะกับอูด้งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปวัด อิชิน จิ เทมเปิลอยู่ตรงนู้น
うん、温玉かき揚げ。
โอ้
これやね、温玉かき揚げ。それね、どっちがいい？うどんそば。うどん、温玉かき揚げ、うどんね。はい。
กินอะไรเนี่ย อะไร
กินอะไร
เหรอ
เออ
อันไหนโซบะ
อะไรโซบะ
โซบะ
เส้นโซบะไม่มีเส้นเล็กโซบะ
เขามีเล่นอูด้งกับเส้นโซบะมีสองอย่าง
เออใช่ อยากได้ไม่เพิ่มเลย
มาแล้วอูด้ง
โอเค กินของเป็นไหมเจ้า